Revive ออล์เวย์ ไวท์ บัตเตอร์ฟลาย ซีรั่มหนึ่งในชุดผลิตภัณฑ์ Revive ชุดดูแลสิวฝ้าหน้าใส ฝ้าปีกผีเสื้อ มักเกิดที่สองข้างแก้มเป็นรอยคล้ำ เป็นปื้น สาเหตุเกิดจากเส้นเลือดฝอยที่มีอยู่หนาแน่นบริเวณแก้ม เปราะบาง อ่อนแอ แพ้ง่าย เนื่องจากวิถีชีวิตที่รีบเร่ง เคร่งเครียด นอนไม่เพียงพอ นอนดึก ทำให้ผิวอ่อนแอ เมื่อต้องเผชิญกับมลพิษต่างๆที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองหรือควันพิษ ทำให้ผิวแพ้บ่อย จึงทำให้เลือดซึมออกนอกเส้นเลือด แล้วสลายเป็นสีจากเม็ดเลือดแดง จึงทำให้เป็นรอยคล้ำ ทั้งหมดนี้สามารถดูแลได้ด้วยซีรั่มดูแลฝ้าปีกผีเสื้อ หรือฝ้าเลือด เป็นสูตรที่ปราศจากน้ำมัน อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน ช่วยให้เส้นเลือดฝอยบริเวณหน้าแข็งแรง ใบหน้าจึงขาวใส ปราศจากรอยหมองคล้ำ เพราะมีสารสำคัญดังนี้ สารสกัด Butcher Broom และเฮสเปอริดินเมทิลชานโคน กระตุ้นการไหลเวียนของเส้นเลือดฝอย ลดการอักเสบ ลดรอยแดงจากเส้นเลือดฝอยเล็กๆที่แตก ช่วยให้หลอดเลือดมีความแข็งแรงมากขึ้น สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ช่วยรักษาความผิดปกติของหลอดเลือด และเส้นเลือดขอด เส้นเลือดฝอยแตก หรือเส้นเลือดฝอยเปราะได้ สารสกัดจากชะเอมเทศ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส ลดการเกิดจุดด่างดำ ชะลอวัย เบต้ากลูแคน และสารสกัดจากเห็ดแครง ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของผิวให้แข็งแรง ลดอาการแพ้ระคายเคืองของผิว และยังกระตุ้นให้เกิดการสมานแผลได้ดี สารสกัดจากวิชฮาเซล ช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลง ช่วยลดอาการแพ้ระคายเคืองจากสารลดแรงตึงผิว สารสกัดจากว่านหางจระเข้ และสารสกัดจากแตงกวา รักษาและเพิ่มความชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวยืดหยุ่น กระชับรูขุมขน สดใสเต่งตึง ลดอาการระคายเคือง บรรเทาอาการแสบร้อนของผิว สารสกัดจากใบบัวบก กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินในชั้นผิวอย่างเห็นผล ทำให้ผิวกระชับ แน่นตึง นอกจากนี้ยังเสริมประสิทธิภาพด้วย สารสกัดจากรากดอกโบตั๋น ดอกดาวเรือง อัลลันโทอิน และซิงค์กลูโคเนต Revive ออล์เวย์ ไวท์ บัตเตอร์ฟลาย ซีรั่ม เป็นนวัตกรรมที่สำคัญและจำเป็น ในการดูแลให้เส้นเลือดฝอยแข็งแรงและอาการแพ้ง่าย เพื่อลดการเกิดฝ้าเลือด จึงช่วยให้หน้าขาวกระจ่างใส ปราศจากรอยหมองคล้ำ ให้คุณได้เปล่งประกายความงาม ที่เป็นอมตะตราบนานเท่านาน